สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ทางช่องดูเพลินสบายสบายนะครับ ก็เช่นเคยและเช่นเดิมเป็นประจำนะครับ ก็จะได้มาตามหาเหรียญนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมให้เหรียญละ 50,000 บาทนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นที่ผมจะมาตามหาในคลิปวิดีโอนี้ อาจจะเป็นเหรียญที่เก่าหน่อยนะครับ เป็นเหรียญ1สตางค์รูนะครับ เหรียญ1สตางค์รูนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนหลายท่านก็อาจจะพอรู้นะครับ หลายคนหลายท่านอาจจะมีอยู่ภายในบ้านนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ตราอุณโลมนะครับ แล้วก็อีกด้านนะครับก็จะเป็น พระแสงจักรนะครับ เห็นไหมครับ ด้านที่มีพระแสงจักรนั้นก็จะมีตัวเลขไทยนะครับ ที่บอกปีผลิตอยู่นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ปีที่ผลิตนั้นต้องเป็น ปี 2478 นะครับ ที่ผมจะมารับซื้อในคลิปวิดีโอนี้นะครับ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามีทั้งแบบที่ราคาถูกและแบบราคาแพงนะครับ ถ้าแบบราคาถูกนั้นราคาไม่แพงนะครับ ถ้าสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ผมก็รับซื้ออยู่นะครับ แต่ว่าให้เหรียญละ 4 บาท ถึง 10 บาทเท่านั้นเองนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ แต่ถ้าแบบราคาแพงนั้นเหรียญละ 50,000 บาทเลยนะครับ มาดูความแตกต่างแบบราคาถูกและแพงกันนะครับ แบบนี้คือแบบราคาแพงนะครับ ด้านที่มีตราอุณโลมนะครับ ให้สังเกตนะครับ แบบราคาแพงนั้น หางของตัวสอเสือและก็ หางของตัวการันต์นะครับ จะชิดติดกับตราอุณโลมนะครับ แบบนี้คือแบบราคาแพงนะครับ จะชิดนะครับ แต่ถ้าแบบราคาถูกนั้นนะครับ หางของตัวสอเสือและก็หางของตัวการันต์นะครับ จะไม่ได้ชิดกับตราอุณโลมนะครับ จะห่างนะครับ จะมีช่องว่างนะครับ แบบนี้คือแบบราคาถูกนะครับ แล้วก็ให้สังเกตด้าน พระแสงจักรครับ ภาพทั้งสองภาพนี้ก็คือแบบ ราคาถูกและแบบราคาแพงนะครับ แบบราคาแพงจะเป็นภาพเหรียญทางขวามือทางหน้าจอนะครับ ถ้าดูแบบนี้ก็คงจะดูไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ขยายภาพแล้วก็อธิบายให้ฟังนะครับ ด้านพระแสงจักรนั้นนะครับ ให้สังเกตนะครับ ตัวเลขบอกปีผลิตนะครับ ให้สังเกตหางของเลข7ไทยนะครับ ถ้าแบบราคาแพงนั้นนะครับ หางของเลข7ไทยนั้นนะครับ ก็จะ ตวัดนะครับ ปลายของหางของเลข7ไทยนั้นจะตวัด กลับหลังนะครับ เห็นไหมครับ จะงอตวัดกลับหลังนะครับ ปลายของเลข7ไทยนะครับ แต่ถ้าแบบราคาถูกนะครับ ปลาย หางของเลข7ไทยนั้น จะไม่ได้ตวัดงอไปด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ จะต่างกันนะครับ สังเกตแบบนี้ก็คงจะดูออกนะครับ แบบนี้คือแบบราคาถูกนะครับ หากใครมีแบบราคาแพงที่ผมว่ามาทั้งสองด้านนะครับ ตรงเป๊ะนะครับ ถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ 50,000 นะครับ แต่ถ้าผ่านการใช้งานราคาก็จะลดลงตามสภาพนะครับ นี่ก็คือ ID ไลน์กระผมนะครับ